หนึ่งในสิ่งที่บ่งชี้ว่าอีหม่านได้มาถึงหัวใจ คือการที่คุณไม่ได้สนใจเลยว่า คุณจะได้ในสิ่งที่ตัวเองปรารถนา หรือจะเจอสิ่งที่ไม่ตรงกับที่ใจคิด เพราะคุณตระหนักว่า จะอย่างไรก็แล้วแต่ ทุกอย่างล้วนเป็นความดีงาม สาระจึงไม่ใช่การทำให้โลกเป็นไปตามที่เราหวัง เราเพียงพยายามและทำหน้าที่ในสัดส่วนของเราเท่านั้น ถ้าผลตรงตามที่เราคิด เราขอบคุณอัลเลาะห์ และหากผลผิดไปจากที่เราคาด เราเพียงอดทน และไม่พร่ำบ่นพูดจาไม่ดี เพราะเราเชื่อมั่นว่าอัลเลาะห์ทรงรู้ดียิ่ง และความรู้ของเราจำกัด ในขณะที่ความรอบรู้ของพระองค์กว้างขวางไม่จำกัด ชีวิตที่อีหม่านประทับในหัวใจ จึงไม่ใช่การฟูมฟายเมื่อผิดหวัง อาจมีน้ำตาไหลหลั่งตามประสามนุษย์ที่มีความรู้สึกมีหัวใจ แต่ไม่กล่าวโทษการกำหนดของอัลเลาะห์ ไม่ด่าทอต่อการกำหนดของพระองค์ และเมื่อพบเรื่องที่สำเร็จ ก็จะขอบคุณอัลเลาะห์มากกว่าที่กล่าวชมตัวเอง จะไม่เหลิงไม่เกินเลย เพราะรู้ว่านั่นเป็นความเมตตาของอัลเลาะห์ เขาจึงได้สัมผัสความสมหวัง จะเพิ่มการภักดีและขอบคุณ สลัฟบางท่านกล่าวว่า ฉันไม่ได้สนใจเลยว่า จะตื่นมาในสภาพที่เจอสิ่งที่ชอบหรือไม่ชอบ เพราะฉันไม่รู้เลยว่าความดีงามของอัลเลาะห์อยู่ในสิ่งที่ฉันหวังหรือสิ่งที่ฉันไม่ปรารถนา เมื่ออีหม่านมั่นคงในหัวใจ คนหนึ่งจะไม่ได้สนใจหรือยึดติดกับความต้องการของตัวเอง ถ้าได้เขาก็ขอบคุณ ถ้าไม่ได้เขาก็อดทน และทุกสภาพของชีวิตเขาสามารถแปลงเป็นผลบุญ อีหม่านจะทำให้คนหนึ่งมีสุขภาพจิตที่ดี เนื้อหาบทความคุณครูขนมปัง อันฮัมดุลิลละ หวังว่าสิ่งเหล่านี้ จะเป็นข้อคิดข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตให้เราทุกคน อินชาอัลลอฮ์